What's wrong with
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับแจนจี้นะคะกับช่วงเวลาของ Janjie Quiz นั่นเอง เอาล่ะสำหรับใครนะคะที่ติดตามรายการของเรา Shopping Gang นะคนที่ชอบ shopping นะคะ ก็ชอบที่จะซื้อของขวัญให้กับตัวเอง หรือว่าให้กับคนรอบข้างนั่นเอง แต่ว่าของขวัญเหล่านั้นเนี่ยสามารถบอกได้เลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนยังไง แล้วก็รู้ใจเขารู้ใจเรากันด้วยนะคะ เอาล่ะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาดูของขวัญอีกหนึ่งชิ้นกันบ้างดีกว่า เชื่อว่าของขวัญชิ้นนี้น่าจะเป็นของยอดฮิตกันเลยเนี่ยบางทีเราคิดอะไรไม่ออก หรือตัวเราเองคิดอะไรไม่ออกเราก็จะเออให้ของชิ้นนี้ละกัน ดูอะไรที่แบบง่ายและที่ก็ชอบด้วยเหมือนกันนะคะ ของขวัญชิ้นนี้นั่นก็คือช็อกโกแลตนั่นเองนะมีคนชอบทานช็อกโกแลตไหมคะ ชอบมาก <laughs> ชอบที่สุดในสามโลกเลยนะคะอ่ะมาช็อกโกแลตของเราเนี่ยเขาเป็นการบ่งบอกเลยนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ เป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ พร้อมที่จะลุยนะคะ บางคนอาจจะดูว่าเหมือนเป็นคนเรียบๆง่ายๆแบบไม่เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยลึกๆแล้วนะคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆเลยนะเพราะบางทีบางครั้งคนจะมองว่าอุ้ยดูสนุกสนานหลั่นล้าเกินเหตุกันไปหรือเปล่านะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ขนาดนั้นค่ะเพราะว่าคุณเนี่ยนะคะสามารถที่จะแสดงความรับผิดชอบที่ที่บางคนคิดไม่ถึงเลยก็ว่าได้ แล้วเป็นคนที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับใครด้วยนะคะแสดงว่าคนที่ให้ช็อกโกแลตเนี่ยถือว่าโอเค จริงก็เป็นคนให้ช็อกโกแลตคนนะคะ <laughs> ต่อ มาที่อีกหนึ่งอย่างกันบ้างเครื่องประดับค่ะเออเครื่องประดับก็จะเป็นของอีกหนึ่งอย่างที่บางคนเนี่ยนึกไม่ออกก็อ่ะเครื่องประดับก็ได้นะเพราะมันมีให้เลือกเยอะมากมันจะเป็นสร้อยกำไลแหวนใช่ไหมคะเข็มขัดเออก็ถือเป็นเครื่องประดับได้เหมือนกันต่างหูทุกสิ่งอย่างเลยเดียวเขาบอกว่าคนที่เลือกเครื่องประดับให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ช่างคิดช่างสังเกตนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะติดความหรูหราแล้วก็ชีวิตต้องมีความสำเร็จตลอดเวลาและเป็นคนที่รสนิยมดีด้วยนะคะเวลาไปไหนเนี่ยคุณจะชอบความโดดเด่นกับตัวคุณเองเนี่ยตลอดเวลาเลยนะคะอืมเออเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าเครื่องประดับมันเป็นการบ่งบอกแบบนั้นนะคะแต่ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมติว่าของเครื่องประดับชิ้นนั้นถ้าเกิดคุณให้มาแล้วเนี่ยนะคะแล้วคนที่ได้ก็ happy ก็พอแล้วเนาะแต่อยู่ที่ว่าเครื่องประดับที่คุณให้เนี่ยมันราคาประมาณเท่าไหร่นะคะประมาณว่าจะให้ทองเออหรือว่าจะให้เพชรนะคะ <laughs> แต่ให้ทองมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะราคาช่วงนี้นะขึ้นก็ขึ้นเวลาจะลงทีก็เอออาจจะต้องมาดูอีกทีว่าเออเราซื้อของเครื่องประดับชิ้นไหนแล้วจะให้เขา happy ขนาดไหนเท่านั้นเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะของมีค่าเนี่ยมันอยู่ที่ใจมากกว่าเราให้ด้วยใจแค่นั้นก็พอแล้วนะคะเอาล่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาติดตามได้ใหม่กันละกันว่าของขวัญชิ้นอื่นนะคะคุณอาจจะซื้อของชิ้นอื่นให้กับเพื่อนของคุณหรือว่าคนในครอบครัวของคุณก็ได้เดี๋ยวติดตามได้คราวหน้าก็แล้วกันนะกับช่วงเวลาของ Janjie Quiz
Release me from this curse I'm in. Try.